วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอาละครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับ ในวิดีโอนี้นะฮะผมจะมารีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ใน Banner Z นะครับซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับชื่อว่า Lance นะฮะสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร หก ดาวนะครับอยู่ตู้ Z นะครับโลกที่สองนะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับมี Blessing ด้วยแล้วก็มี Special Ability ด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยววิดีโอนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันในวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับเพื่อให้อัลกอริทึม YouTube เนี่ยมันทำงานนะยิ่งคุณกดไลค์เยอะๆนะครับวิดีโอนี้ก็จะเห็นกันเขาเรียกอะไรเห็นกันง่ายขึ้นอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับตัวละครนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกนะครับเรามาสุ่มกันเลยด้วยอ่าหกร้อยอ่าเก้าร้อยขออภัยเก้าร้อย โอเคตกหูอีกแล้วกู อ่ะสุ่มไปครับ ถามว่าจะได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะการันตี อ่ะ การันตีแน่เลยสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครตู้แซดหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวก็คือยูสุเกะซึ่งก็จะเป็นตัวละครที่สามารถอีโวได้จากตัวละครตู้วายนะอ่าไอตัวละครที่มันเป็นเหมือนผมยาวๆนั่นแหละครับก็ตัวละครนี้สามารถอีโวขึ้นได้นะในอัปเดตนี้แต่ผมคิดว่าวัตถุดิบก็ต้องใช้โลกสองอยู่ดีนั่นแหละนะฮะโห เซนิสึแม่งอย่างเยอะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหการันตีแน่ครับ อ้าวมาแล้วครับผม Light Shine โอเค แคปไปเลยเป็นตัวละครหกดาวเนาะ ได้มาแล้วครับ ปุ๊บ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 เอ้ยที่สุ่มนี่มันช่างอันนี้จริงๆที่สุ่มนี่มันคืออะไรอ่ะมันคือที่ไหนอ่ะกระเช้าเหรอทุกคนใครใครรู้คอมเมนต์ที่นะครับว่ามันคืออะไรจากเมะเรื่องอะไรเพราะปกติคือดราก้อนบอลปะอ่าได้เพชรมาโอ้โห damage ตอนแรกมึงบอก reset ไม่หรอตอนนี้สองร้อยกว่าโอ้โหอ่ะมาดูกันครับว่าเป็นยังไงฮะเราก็จะล็อกก่อนเลยนะครับมาทำเวลก่อนดีกว่าครับเวลหนึ่งร้อย นะครับผมเจ็ดสิบห้าสำหรับตัวละครนี้จริงๆตัวละครนี้นะครับมันจะเข้านานแล้วนะเออตัวละครนี้จริงๆมันควรจะเข้านานแล้วแต่ว่าด้วยความที่มันเหมือนมันหายไปช่วงหนึ่งมันก็เลยนั่นแหละทุกคนจริงๆมันควรจะมามานานแล้วตัวละครนี้เราจะเปลี่ยนทีมเป็นทีมรีวิว อ่าคราวที่แล้วเรารีวิวตัวละครนี้ไปนะครับและนะครับผมมี blessing ด้วยเออถอด blessing ก่อนเอ๊ะวิธีการถอด blessing นะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับบอกพี่ครับผมมีท่านู้นท่านี้ผมอยากยืนปกติทำไงสมมติถ้าเกิดคุณไปกดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ มันก็จะใส่ blessing ของตัวนั้นไปเนี่ยฮะอย่างเช่นตัวละครนี้มี blessing เป็นแบบนี้นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย พี่ครับผมอยากเดินปกตินะครับให้กด inventory ครับหรือกระเป๋าของเราแล้วกดรูปดาวตรงนี้นะครับมันจะทำการรีนะครับผมตัวของ blessing หรือว่าตัว cosmetic ของเราออกนะครับอ่ะเนี่ยอย่างนี้นะ เรียบร้อย basic ของเขานะครับสำหรับแลนนะครับนี่ฮะก็ผมว่าตัวมันเท่มากเลยนะออร่าสีแดงแบบนี้ โอเคในในตอนท่ายืนในเกมผมคิดว่ามันคงจะเป็นแบบนี้แหละสำหรับตัวละครนี้นะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับแล้วก็สำหรับระยะนะครับผมอยู่ที่ห้าสิบนะเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีใช้เงินห้าร้อยนะครับแล้วก็ category มีทั้งหมดห้าตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าขึ้นไหลนะครับมี skill ด้วยนะครับทุกคนเป็นตัวยืนพื้นนะครับแล้วก็เป็น ธาตุของน้ำนะครับ นี่ฮะ โอ้โห โอเค ไปไปดูกันครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครหกดาว คราวนี้เรามาดูครับตัวของแลนนะครับเปิดเอฟเฟกต์เสียงเปิดเอฟเฟกต์ตัวละคร อ่าตัวละครนี้นะครับถ้าวางนะครับโอ้โห circle ไม่โคตรโอ้โหตัวละคร Z ตัว Z ไม่ใช่ตัวตัวตัวตู้ Z แต่แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคการโจมตีแอนิเมชันนี่น่าจะให้แค่ห้าพอครับลงมาปึ้มแล้วก็ตุ่ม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 แค่นั้นนะแค่นั้นนะถ้ายืนนี่เท่นะ เออถ้ายืนนี่ได้ครับแต่ว่าการโจมตีนี่มันประหลาดนะครับผมถ้าเอาเรื่องวงวางครั้งแรกนะครับยังไงก็ดีมากนะวงวงดีมากนะครับไม่ตีแอร์นะครับทุกคนนะครับผมคราวนี้ตัวละครนี้อัพได้หมดห้าขั้นนะครับขั้นแรกครับใช้เงิน สามพัน ครับ damage จะเป็น เก้าหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ขั้นที่สองครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ damage จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ระยะจากห้าสิบแบบนี้นะครับทุกคนจะเป็นแปดสิบแอนิเมชันใหม่นะครับไป โอเค โว้โห ตอนนี้ใช้เงินไปแค่หมื่นหมื่นเจ็ดเท่านั้นนะแต่ว่าตัวละครนี้ตีโคตรไก่ครับทุกคนแล้วก็ damage อยู่ที่ สี่แสน กว่านะฮะคราวนี้มาดูแอนิเมชันกันดีกว่า โอเคโอ้โหท่าโคตรไก่อะทุกคนมันไก่มากอะ ดูแล้วกันดูท่าฟิวฟิวจิ้วแล้วก็จึกจึกจึก โคตรกาก กากมากฮัลโหล จึกจึกจึกใคร animate เนี่ยโอ้โห กูจะกรี๊ด ทุกคนมันฮาไหมเนี่ย ผมพูดยีมันฮาไหม ผมมันฮาอยู่นะ นักรบหาอะไรจิ้มแบบจึกจึกจึกอ๋อโอเคช่างมาแล้วกันครับปกติเราเล่นปิดแอนิเมชันก็ดู damage ไปขั้นต่อมาครับใช้เงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ damage อ่าอยู่ที่ เก้าแสนห้าพัน เอ้ย เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ขออภัยครับแล้วก็เป็นไฮบริดครับนั่นหมายความว่าตัวละครนี้ตีแอร์นั่นเอง โอเคสำหรับตัวละครนี้นะครับลงเล่นตัว rate นะตัวตัวหนึ่งใช้ประมาณแค่อ่า สี่หมื่นห้าพัน นะครับก็ถือว่าเป็นค่าเงินกลางๆนะใน rate นะครับถือว่ายังไงก็ถือว่าจับต้องได้นะครับ damage หนึ่งล้านนะฮะ โอเคเหลือสองขั้นสุดท้ายครับทุกคนขออนุญาตดูที่ว่าแอนิเมชันมันเปลี่ยนไหมโอเคครับเหมือนเดิมครับจิ้มจึกจึกจึก ขั้นต่อมาครับใช้เงินหนึ่งล้านแปดแสนครับ damage อยู่ที่สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแล้วก็ระยะนะครับจากตรงนี้นะ เนี่ยแปดสิบนะครับจะกลายเป็นเก้าสิบแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับชื่อว่า Protection of Arrows โอเคเบอร์ ดูอันนี้ว่าเป็นไง ว้าวว้าวว้าวบินแล้วก็โอ้โหโอเคบินแล้วหอกลงไปครับแค่นั้นเอง ก็ตี air damage ก็ถือว่าเวอร์อยู่นะ <laughs> สามล้านนะครับแต่ว่ามันเป็นขั้น infinite เนาะเพราะว่าขั้น late เนี่ยมันใช้แค่ สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นแอนิเมชันอย่าไปดูครับผม ผมผมคิดแล้วว่าต้องต้องแย่นะครับขั้นต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวของ skill นะครับผมจะใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนครับ damage จะเป็นห้าล้านสองแสนสองหมื่นนะฮะห้าล้านสองแสนสองหมื่นนี่โคตรเยอะเลยนะแล้วก็ตัว skill เนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูครับกดเลยนะฮะสาม สอง หนึ่งไประยะเท่าเดิมนะ โอเคนี่ครับ Spear of Death นะครับผมนี่ skill มันชื่อชื่อเอ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีท่าด้วยดิถ้างั้นอะ โอเคท่าเดิมไหมเออ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัว skill นั้นมันคือทำอะไรนะครับก็จะลองกดกันเลยดีกว่า อ่าผมว่า อ่าเอาตัวเอา damage มาสัก อืม อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ดูสิ หกสิบกว่าล้านนะผมจะกดนะสาม สอง หนึ่งไป มาแล้ว มาแล้ว ยังไง โห โอเคครับทุกคนเท่าที่ผมดูนะตอนนี้คือเมื่อกี้ผมกด skill ไปใช่ไหมแล้วมันก็ทำการระเบิดนะครับคิดว่าน่าจะระเบิดในวงของเขานะเออเพราะว่าตัว damage นะครับเกือบหนึ่ง billion ครับทุกคน นะฮะแต่ว่าเอาจริงๆ damage เนี่ยผมถ้าเดานะมันอยู่ประมาณแปดร้อยล้าน damage แล้วก็ skill เนี่ย cooldown สองร้อยสี่สิบวิอ่าประมาณสี่นาทีนะครับซึ่ง global cooldown ด้วยนั่นหมายความว่าหนึ่งตัวนะครับก็สมมติถ้ามีแปดตัวมันใช้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น damage เนี่ยที่จะทำเนี่ยประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย damage เนี่ยมันจะทำแค่ในวงเท่านั้นผมไม่รู้ว่ามัน scale up กับไอ้นี่หรือเปล่านะเนี่ยไอ้มันมันจะ scale up กับตัวของ buff หรือเปล่าถ้าสมมติมัน scale up กับ buff ด้วยนะครับบอกเลยครับว่าตัวละครนี้นั้นสุดยอดมากคราวนี้เราช่างเขาครับเรามาที่ buff กันดีกว่านะครับถ้าผม buff นะครับผม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคเอาเป็นที่ตัวละคร rate นะครับตัวละคร rate นะครับอยู่ที่สามล้านนะครับทุกคนสามล้านสามแสนนะระยะอยู่ที่เก้าสิบหกครับซึ่งระยะก็โอเคถือว่าใน rate ถือว่าโอเคนะครับอ่าตีแอร์ด้วยนะต่อมาจะเป็น infinite ครับอยู่ที่สิบแปดล้านนะครับทุกคนหนึ่งร้อยแปดนะครับระยะหนึ่งร้อยแปดก็กว้างพอสมควร ตัวละครนี้วางได้แปดนะครับทุกคนวางได้แปดตัวแน่นอนนะครับแล้วก็หนึ่งตัวสำหรับตัวละคร อัพตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามล้านนะครับสี่แสนนะครับตอนหนึ่งตัวตัวละครนี้โจมตีเป็นโคนนะครับผมโจมตีเป็นโคนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับด้วยความที่ว่ามี skill ด้วยนะครับก็เอาไปใช้ใน infinite ได้วิดีโอนี้ก็ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแอนิเมชันตัวละครนี้มันแจ๋วขนาดไหนนะครับทุกคนก็รู้นะ All Star เป็นเกมที่ดีที่เรารักนะครับส่วนวิดีโอนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์นะผมกดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ